กยายหนอมเนี่ยลูกเหม็นเหม็นแบบแห้ง เหม็นไปแดกยายเนี่ย เหม็นไปแดกยายเนี่ยไว้ เหม็นไปแดกยายเบิ้ง เหม็นเบิ้งเหม็นไปแดกเบิ้ง มัมมัมเขา อุ้ยคำใหญ่แห้งเหม็นเบิ้งเหม็นเหม็น เหม็นไปแดก
บอกให้ลูกข่อยเหม็นแล้วก็เขาเป็นดัง
เหม็นไปแดกเบิ้งลูก เหม็นไปแดกยายเบิ้ง ลาเหม็นไปแดกเบิ้ง เหม็นเบิ้ง เหม็นเบิ้งล่ะ อุ้ยเหม็นแบบแห้งเลย มันเหม็นไปแดกก็เป็นไว้เหม็นเบิ้งโอ้ย
น้อยนี่น้อยนี่น้อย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 
เหม็นขี้หมูว้ายเหม็นขี้หมู
เหม็นขี้หมู
ต้องจุบ ต้องจุบลูกต้องจุบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนเอาสวัสดีครับก่อนกินข้าวเร็วๆสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับก่อนครับสวยๆครับ
สวัสดีครับกินข้าว บู คุย